ตะวันฉายอุ้ยจะเตะเต็มเหนียวกันครับซ้ายเตะวืดฮะเฉียวไปนิดเดียว
โอ้โห ยังให้โอกาสครับธนงพุ่มพาณิชย์
ต่อยหมัดนะครับหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองโอ้โหเป็นชุดเลย
โอ้โหนับไม่ถ้วนละ
รองไม่กดดันนะครับทำให้ได้แตกนับน็อกแตกนับน็อกนี่รับไปเลยหนึ่งแสนจากโตโยต้าเคมอเตอร์เอา
เตะขวาครับหนึ่งล้านเลยครับเมื่อสักครู่
มวยรองไม่กดดันนี่เคยใช้มาโอ้ยนอนยันหลักครับ
ไอ้ลูกนี้
ทีทีเดียวหงายท้องเลยครับ
แสนชัยไปอยู่ที่มุมนี่
โอ้ โห เอาเอาขวางไว้
ต่อครับหนึ่งล้านเล็กทีโอ้ยล้มค้รับ
โอ นอกเหนือจากโตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยแล้วนะ
เอาละครับ
เอา
ล็อกได้คล้องติดครับ
เอา
ล็อกได้คล้องติดพยายามหาเหลี่ยมตีเข่าครับลากมาตีเข่าขวาครับลากมากลางเวทีอ้าวเยี่ยมหน่อยตีเข่าขวาครับหนึ่งล้านเล็ก มาแล้วครับนี่ครับคือเกมของหนึ่งล้านเล็กครับ
ความมุ่งมั่นความพยายามอยู่ที่หนึ่งล้านเล็กนะครับ ลูกสวยสุด
เอาเตะได้เตะไปครับเตะได้เตะไปถีบได้ถีบไปนะครับจะเดินเข้าไปขวาอย่างเดียวนะครับหนึ่งล้านเล็กตีเข่าขวาครับหนึ่งล้านเล็กพยายามจะขวางที่หมัดไว้เอาแทงเข่าขวาได้ขยับเข้า
ใช่ไหมพามาเอาพามาพามาเอาล็อกไว้พลิกมามาเชือกอยู่
ได้นะครับโอ้ถีบซ้ายครับแม่ถีบเขาหลังนะถีบเขาหลังนะครับเจอแข้งขวาของหนึ่งล้านเล็ก ยังไม่ปรีใกล้จะปรีแล้วเอาแข้งซ้ายถีบซ้ายเตะขวาครับเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาครับหนึ่งล้านเล็กบางคนไม่รักมวยก็ยังต้องดูแหละครับรายการแบบนี้ครับเดินเข้าหานะครับหนึ่งล้านเล็กยกสุดท้ายสามนาทีทองจะเป็นของเขาหรือเปล่าครับเตะขวาหมัดขวาครับค้ำค้ำค้ำแล้วต่อยขวาตามแข้งซ้ายของตะวันฉายครับเตะซ้ายครับตะวันฉายเตะให้รู้จักครับซ้ายสี่ซ้ายไปแล้วครับ
โอ้ย อ่าครับซ้ายกับขวาครับ ซ้ายแข้งขวามารู้จักเลยครับ โอ้ กรรมการธนงโบกมือเลยนะครับ ไม่ไหวครับโดนหนักจริงๆครับสี่ห้าดอกโอ้โห